สวัสดีครับพี่น้อง ฮักอีสานบ้านเกิดมาแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพามาตัดแต่งกิ่งชะอมไร้หนามนะครับ บ่ได้ตัดแต่งกิ่งโดนนะครับ เนี่ย ตั้งแต่เอามาที่แรกนะครับ พี่น้อง เนี่ยลำต้นสีขาวนี่คือลักษณะนี้ อันนี้คือที่ผมแต่งกิ่งไปนะครับ พี่น้องครับ กิ่งเขียวๆเนี่ย เพิ่นแตกแตกกิ่งใหม่ขึ้นมานะครับ พี่น้อง เพิ่นก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่แหละครับพี่น้องไอ้สิตั้งใจว่าให้มันเป็นทรงพุ่มนะครับ พี่น้องก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิต้องมาตัดแต่งกิ่งเพิ่นนะครับ นี่ครับกรรไกรนะครับ พี่น้องพร้อมแล้วโอเคครับพี่น้องครับเรามาแต่งกิ่งกันเลย ตัวใดเราอยากแต่งเราก็ตัดไปอ่าเนี่ยผมตัดประมาณนี้แหละพี่น้องครับ สวนรกจักหน่อยนะครับ พี่น้องก็ขอโทษขออภัยนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้คือลักษณะแต่งกิ่งครับพี่น้อง ผมก็แต่งแบบนี้แหละครับ กิ่งใดที่เพิ่นเนี่ยครับ เพิ่นยังสั้นอยู่เราก็บ่ได้แต่งนะครับ การเด็ดก็ถือว่าเป็นการแต่งกิ่งอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ครับคือขึ้นมาประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ ผมก็สิตัดออกเลย สิเป็นลักษณะนี้นะครับ พี่น้องครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ตัดกิ่งนี้ด้วย นี่ครับพี่น้อง นี่ นี่ นี่ก็เหมือนกันเลยตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดเลยปึ๊บ นี่ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ ผมตัดค่อนข้างต่ำพี่น้อง เพราะว่าอยากให้มันเป็นทรงพุ่มครับ นี่ พุ่มเตี้ยๆครับ ตัดเลย นี่ครับ ผมตัดแบบนี้เลย เห็นบ่ครับพี่น้อง เนี่ย ตัดแบบนี้เลย มีฮอดควายมดแดงพี่น้องเอ้ย ผมสิรอดบ่นี่ ถ้าได้เข้าเกิบนี่พี่น้องเอ้ย บ่แล้วแล้วนี่ นี่ครับ อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นแบบชีวภาพนะครับ เกษตรอินทรีย์เนาะ คุณเด้ ใส่แค่มูลไส้เดือนนะครับ ตัวเนี้ย มูลไส้เดือนแล้วก็น้ำหมักธรรมดานะครับ เนี่ยลำต้นผมก็จะ มีความตั้งใจว่าสิให้มันเป็นทรงพุ่มเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผมก็ นี่ตัดเลยตรงนี้นะครับ ต้นชะอมไร้หนามนะครับ นี่นะครับ ตอนแรกมากิ่งแค่นี้นะครับ พี่น้องบัดที่นี้มันก็แตกออก แตกส่วนเขียวๆนี่คือส่วนที่เฮา ไอ้นั่นนะครับ แต่งกิ่งนะครับ แต่งกิ่งออกนะครับพอ อันนั้นปุ๊บพอกับมันก็สิแตกออกจังซี่ครับ มันต้องมีการแต่งกิ่งนำเด้อครับ พี่น้องครับ ไม่งั้นมันก็จะ สูงรุดจุนรุดจุนไปนะครับ อันนี้จะแต่งกิ่งให้มันเป็นทรงพุ่มนะครับ พี่น้องครับ ครับ นี่แหละครับ พี่น้องแต่งกิ่งผักขา สไตล์ ของไทยฮักอีสานบ้านเกิดนะครับ พี่น้อง